จับโป๊ะจุดที่สามนะครับก็ต้องอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับได้การแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกห้าเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแถลงข่าวทั้งหมดใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะครับเกือบสองชั่วโมงในการแถลงปิดปิดคดีของน้องแตงโมซึ่งในวันที่แถลงต้องบอกเลยว่ามีข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยเราต้องค่อยๆตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่มีการสร้างพิรุธสร้างหลักฐานเท็จหรือสร้างข้อมูลหลักฐานเท็จหรือมีอะไรหลอกลวงประชาชนอยู่หรือเปล่าอันนี้เราต้องทำการตรวจสอบแต่นะครับเอาแค่ระยะเวลานะครับของ วี ที อาร์ นะครับที่ตำรวจนะครับเอามาประกอบในวันแถลงข่าววันนั้นเราตัดแค่ช่วงเวลาหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีของคลิปนะครับหนึ่งนาทีของคลิปเนี่ยเรายังสามารถจับพิรุธได้ถึงสามจุดนั่นก็คือจับโป๊ะได้ถึงสามจุดเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นการที่จับโป๊ะนะครับหนึ่งนาทีนะครับใช้เวลาในการจับโป๊ะนะครับหรือหรือข้อพิรุธเนี่ยถึงสามจุดเต็มๆนะครับต้องบอกเลยว่าก็รอเจ้าหน้าที่นะครับมาบอกแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าสองคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำไปเนี่ยก็เป็นการจับโป๊ะจุดที่หนึ่งจุดที่สองคลิปนี้นะครับเป็นการจับโป๊ะในจุดที่สามแต่ก่อนที่จะจับโป๊ะจุดที่สามเดี๋ยวเราไปดูนะครับคลิปหนึ่งนาทีนั้นที่ตำรวจนะครับที่ตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เอามาเปิดแถลงข่าวในวันนั้นอ่ะเราลองไปดูครับนี่ครับ
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีเรือได้เดินทางมาถึงบริเวณนี้และได้มีการหยุดเรือและวกกลับในจังหวะนี้กระติกได้ถ่ายภาพโรเบิร์ตไว้ซึ่งภาพพื้นหลังสะพานจะเป็นอีกมุมหนึ่งของสะพานจากภาพเมื่อสักครู่เกิดจากการถ่ายภาพคนละฝั่งของสะพานจากนั้นเรือได้วกกลับมาบริเวณนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีได้ถ่ายภาพกระติกไว้โดยมุมของสะพานจะสอดคล้องจะเป็นคนละมุมกับภาพโรเบิร์ตเมื่อสักครู่เพราะอยู่คนละฝั่งของสะพานโดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้นั่งอยู่บริเวณท้ายเรือจากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีขณะเรือกำลังมุ่งหน้ากลับอู่เรือ เอ็น บี ซี กระติกได้เรียกใช้บริการ ยู ดิ้ง ไอ ไดฟ์ โดยให้มารับที่อู่เรือ เอ็น บี ซี โดยพิกัดปลายทางคือไปส่งที่บ้านคุณแตงโม จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีเรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮีโดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือจากนั้นเว
เนี่ยครับผมนะครับเป็นหนึ่งนาทีนะครับที่บอกว่าหนึ่งนาทีเนี้ยนะครับมีข้อพิรุธอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับสาม สาม สามจุดนะครับภายในหนึ่งนาทีนี้เองนะครับก็อย่างที่บอกว่าคลิปสองคลิปที่แล้วนะครับก็ได้พูดนะครับจุดจับโป๊ะจุดที่หนึ่งจุดที่สองไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการจับโป๊ะในจุดที่สามนะครับการจับโป๊ะในจุดที่สามเนี่ยเกิดขึ้นในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเรือนะครับเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เรือผ่านใต้สะพานสังฮีกำลังจะลอดใต้สะพานสังฮีซึ่งจริงๆนะครับเราไปดูข้อมูลตรงนี้ว่าเรือรอดใต้สะพานสังฮีจริงหรือเปล่านะครับเราไปดูนะครับว่าคลิปนี้นะครับที่บอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เรือมีการลอดใต้สะพานสังฮีแล้วจริงๆพิกัดของ จี พี เอส จริงๆเรืออยู่ตรงไหนแน่อ่ะเราลองไปชมกันครับจุดโป๊ะที่สามครับ
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาทีเรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮีโดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือจากนั้นเว
นี่คือภาพนะครับที่เจ้าหน้าที่บอกว่าเวลาจริงคือเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ซึ่งเรือลำนี้นะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เนี่ยเรือลำนี้ได้ลอดใต้สะพานซังฮีตามที่เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวเราไปดูพิกัดนะครับว่าเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด ละเรือลำนี้อยู่ตรงไหนแน่ และเมื่อเอา จี พี เอส ของเรือนะครับเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เราก็จะได้พิกัดนะครับของเรือนะครับตาม จี พี เอส นะครับก็คือพิกัดตามนี้เลยครับ และเมื่อเอาพิกัดตาม จี พี เอส ที่ได้มานะครับใส่เพื่อค้นหาใน Google นะครับเราก็จะได้พิกัดตามนี้ครับก็คือว่าพิกัดนะครับของ จี พี เอส เนี่ยนะครับ ห่างจากสะพานซังฮีเป็นกิโลนะครับต้องบอกเลยเป็นกิโลเลยห่างจากสะพานซังฮีไปเยอะมากเลยนะครับห่างจากสะพานซังฮีไปเยอะมาก แต่เจ้าหน้าที่กลับบอกว่าเวลาจริง ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด นะครับเรือเพิ่งจะผ่านนะครับตรงสะพานซังฮีนี่คืออะไรครับ เนี่ยแหละครับเป็นการจับโป๊ะจุดที่สามนะครับต้องบอกเลยว่านะครับตามนะครับ วี ที อาร์ ของเจ้าหน้าที่บอกว่านะครับเรือนะครับเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เรือกำลังจะรอดใต้สะพานสังฮีนะครับกำลังจะรอดใต้สะพานสังฮีแต่จาก จี พี เอส ของเรือที่เราเช็คพิกัดณวันนั้นนะครับณวันนั้นนะครับเรือลำนี้ไม่ได้อยู่ใต้สะพานสังฮีในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เพราะเรือลำนี้เลยสะพานสังฮีไปไกลมากนะครับไปไกลมากเลยบอกได้เลยว่าไม่ได้อยู่ตรงสะพานสังฮีแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้บอกว่าเรือนะครับลำนี้เวลา สอง ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด เนี่ยอยู่ใต้สะพานสังฮีนะครับด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวคุณหมอคงจะต้องออกมานะครับ วิเคราะห์นะครับว่าเพราะอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้ทำ วี ที อาร์ นี้แล้วบอกว่าเรือลำนี้จุดนี้นะครับเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด และข้อนะครับโป๊ะทั้งสามอย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่เอามาทำให้ทุกคนดูเนี่ยจะเราก็คงต้องมาดูกันว่าเพราะอะไรเหตุผลอะไรก็ต้องรอคุณหมอธวัชชัยออกมาเปิดโปงเรื่องนี้นี่แหละครับเขาเรียกว่าการจับโป๊ะหนึ่งนาทีสามจุดนะครับหนึ่งนาทีสามโป๊ะของเจ้าหน้าที่